อืมเดี๋ยวแม่ก็ทมลำนี่ละ
เหลือ
เดี๋ยวพักสักหน่อยก็ได้ก่อน
เหลือรำของแม่ออฟนะคะนะคะ อีกสาม
คุยกับเอฟ ซี
อ่า
บทเพลง
ก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่เอา
ขอบคุณสติ๊กเกอร์นะ
นางรำ
ค่ะ
ครับผม
นางรำสปีซี่ใหม่นะคะ
ค่ะ
กำลังฝึกรำ
ขอบคุณครับ
ทางนี้ดีกว่า
น้องเยลลี่นะคะกับน้องซีต้า
ท่านใดที่เล่นไลน์นะให้ทัก ไอ ดี ไลน์มานะครับผม
น้องปากแป
ศูนย์หกหนึ่ง
น้องซูก้านะคะลูกของแม่ดำนั่นเอง
ค่ะ เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทักทายค่ะ
อ่ะท่านใดที่ทัก
บอกบุญนะคะบอกบุญ
ไอ ดีไลน์นะคะศูนย์แปดหก
ไลน์มาใส่สมุด
บอกบุญเข้ามาเด้อค่ะ
สามแปดหกสี่หนึ่ง
มาเขียนลงในแผ่นผมพระ
เดี๋ยวคืนนี้จะ
อ่าเขียนชื่อก่อนนะคะเดี๋ยวค่อย
ผ้าห่มพระธาตุ
เดี๋ยวจะได้
คุณเดือนเพ็ญนะคะสวัสดีค่ะคุณเดือนเพ็ญนำพานะคะคุณต้นสวัสดีค่ะ
ต้องซื้อมาอีกสักเครื่อง ใช่ใช่ของใครของมัน
จ้ะ
คุณชูชัยสวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นนะคะ
ส่วนท่านใดที่ไม่ได้เล่นไลน์นะฮะ
ต่อไปก็จะรำของ
ส่งไว้ในไลฟ์สด
คุณสวิตาสวัสดี
แม่ออฟนะคะ
เดี๋ยวพี่เสือ
ค่ะ
จะรอรำของแม่ออฟก่อนนะคะ
จะไปดูไลฟ์สดย้อนหลัง
คุณเนนเนนสวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นนะคะคุณเนนเนน
ทีเนาะนะไม่งงนะครับไม่งงเนาะนะ ท่านใดสมัครไลน์นะ
คุณอภิรมย์นะคะสวัสดีทักทายค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
นี่นะคะ
ห้าหนึ่งห้า
คุณสายสวัสดีค่ะคุณซา
เอฟ ซีไม่ต้องเป็นห่วง
ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์พิมพ์มาในไลฟ์สดไว้นะฮะ
ฮักเกอร์นะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้เขียนชื่อ
คุณสมยงศรีวิเศษทักทายยามเย็นค่ะ Good evening นะคะ
เดี๋ยวพอลงไลฟ์ปุ๊บพี่จะไปเช็คไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผม
ไทยแลนด์เนาะสปปลาวนะคะโซนเอเชีย
ก็เป็นโอกาสดีเนาะที่เราจะได้ร่วมบุญ
แล้วก็ Good morning ทางอเมริกานะคะทางแคนาดาสวัสดีค่ะคุณวินาเล่นะคะทักทายค่ะคุณสมศรีชาแนลขอบคุณค่ะโอ้หิวน้ำจริงๆนะคะเห็นแก้วน้ำก็หิวนะคะ
เรียกว่า การเดิน เราจะมี
มามาลูกๆออกมา
ร่วมบุญนี้นะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นครั้งเดียวในรอบปี
ลูกๆแม่ไทยบ้านนะคะ
เสร็จเดี๋ยวมาเขียน
ครอบครัวหนึ่ง
ครั้งเดียวครั้งแรกนะครับ
นี่ค่ะเขียนชื่อลงในแผ่น
ที่เราจะ ได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันนะฮะ
ในใบบุญนะคะใบผ้าเหลือง
นะผ้าห่มพระธาตุพนมนะฮะผ้าห่มพระธาตุพนมนะฮะ
เอาไปห่ม จะเอาไปห่มองค์พระธาตุพนมนะที่อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
ก็จะออกเดินทางนะเช้าตรู่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผม
ฝากชื่อได้นะคะฝากชื่อได้เดี๋ยวนาไปเขียนให้
ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้กับเสือพา
อ่า ปัจจัยเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนึงนะคะ
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ไปนะฮะ
คุณน้องไบ
ท่านนะครับทัก
คุณสุรี
โอชาแน
มาแชร์แล้ว
คุณศรีสังวานนะฮะ
ลสวัสดีค่ะคุณแอดยงทองสิทธิ์สวัสดีค่ะแอดคุณกบ
คุณอุ่นเรือนพี่ทักไปในไลน์แล้วโอเคได้ครับผมนะเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปตอบไลน์นะ
ฝากชื่อด้วยก็ได้ไหมคะพี่ดูนาได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะขอบได้ค่ะ
ตอนนี้ยังยังมี
นี่การบ้านพ่อ
แอดคุณกบภาษาไทย
ฮะ
เกือบสอง
แอดพี่สวายทากิจได้ค่ะเดี๋ยวดูนาไปเขียนให้นะคะได้ค่ะแอด
ไม่กล้าดูโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สวายค่ะ
เลยตอนนี้
เดี๋ยว
แอดคุณกบค่ะมาพี่ดูนา
อีกเครื่องหนึ่งของแอน ไม่ไม่อยากบอกเลยว่ากี่ร้อย
ได้ค่ะ
แต่ละช่องน่าจะมีหลายร้อยรายชื่อแล้วนะ
อืม
ตูเปียโอเคครับตูเปียเขียนแล้วนะครับ
ฝากชื่อร่วมบุญเนาะ
ของพี่เสือก็สามร้อยแล้วตอนนี้นะครับผม
โหรายชื่อสามร้อยแล้วของพี่เสือ
ช่องเสือพาไปนะฮะมีสามร้อยรายชื่อแล้วนะฮะตอนนี้นะครับผม
ช่องพี่เสือช่องเดียว
นะฮะรับได้อีกสอง
<laughs>
ในไลน์เหรอ
ร้อยนะครับผมนะฮะ
ถ้าในไลน์ด้วยมันจะปนเดี๋ยว
รับได้อีกสองร้อย
นะรับได้อีกสอง
ดูของพี่ดวงก่อน
อืม
ของพี่ดวง
นะรู้สึกว่าไลน์เนี่ยจะเพิ่มเพื่อนได้แค่ห้าร้อยนะพี่เสือก็ไม่แน่ใจนะเพราะปกติ
พี่ดวงหนูเขียน
โอ้ได้เป็นพัน
ไม่ค่อยได้
ให้แล้วนะคะ
พี่เสือ
ไลน์ใครเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ขายข้าวสารหอมมะลิ
ดวง
รัชนีประชากิจ
พี่สวายทราจิตนะคะ
นะฮะเอฟซีที่ทักมานะฮะตอนนี้นะฮะสามร้อยท่านแล้วนะครับผมนะฮะ
เอาพี่สวายก่อนเนาะ
ยังไหวอีกสองร้อยนะครับผม
พี่สวายทราจิตตะถึ
ยังไหวอีกสองร้อยนะเดี๋ยวคืนนี้นะพี่เสือจะไปจดรายชื่อทุกท่านนะฮะจาก
เฟิร์น
ไอดี
มิยา
ไลน์นะครับผม
เฟิร์นกุญแจรถ
วดี
แล้วก็ใส่สมุดเนาะนะฮะ
อยู่ไหนลูก
เสร็จแล้วก็เอาสมุดนี่แหละ
มา
ของพี่ดวงแล้วนะคะ
มา
เขียนในวันพรุ่งนี้ตลอดทั้งวันเลย
เอาแอดขอดูใน
ปากกาเหลือสามอันปะ
คุณจำนง
ไม่เดี๋ยวรำของแม่ออฟ
ยังไม่ได้ตอบไลน์ท่านใดนะครับ
ไหนจำคุณจำนงนะคะแอดเขียนให้แล้วนะคะ
โอ้ปากกาไม่ว่างเดี๋ยวดูนายมาเขียนให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ยินไหมเนาะคุณจำนงคุณธีร
ยังเหลืออีก
เดี๋ยวค่อยไป
ม้วนใหญ่ค่ะม้วน
พงศ์
เขียนรายชื่อจากไลน์
ใหญ่มาก
เดี๋ยว
โอปากกานี่
คืนนี้
ในไลฟ์สดแป๊บนึงนะคะ
เขียนวันนี้ไม่พอ
แต่ท่านใดที่ส่ง
ยาวหกสิบเมตร
ไม่ได้เขียนไม่กลับบ้านนะคะวันนี้
มาในไลน์แล้วไม่ต้องส่งมาในไลฟ์สด
ยาวยาวบอกเลย
หกสิบเมตร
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 โอ้โห ไม่พอพี่นุวัฒน์จัดให้อีกนะคะ
เออ
หกสิบเมตรไม่พอ
อืมพอ
อืมหกสิบเมตรนะคะทัน
คุณนาด้วยนะ
ทันและพอ
คุณ พระมิ
อืม
ปะยูนโอเค
อยู่กับน้องน้องโอ้นี่หนึ่งพันท่านนะ
เขียนไปไทย
อยู่กับน้องเสือสามร้อยกับพี่นวัดอีกห้าร้อย
มือมือหมิ่นนะครับมือจะหมินนะครับ
พี่รอมอีกสามร้อย
ยาว นะคะ
น้องแอนอีกสามร้อยห้าร้อยว่าไป
ท่านใดที่ร่วมบุญมาแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่เสือก็จะ
ก็จากเดิมมีลายอยู่
อืม
นำเงินมาร่วมบุญ
ร้อยสองร้อย
ค่ะ
นะฮะ
นะคะตอนนี้ก็อาจจะ
อันนี้เป็น
ใส่พานไว้นะครับ
เพิ่มเป็นสามร้อยนะคะ
ค่ะนี่เป็นปัจจัยร่วมบุญ
ผมเนาะนะ
ไม่ปัจจัยก็ได้เนาะตามศรัทธานะคะ
ท่านใดจะร่วมปัจจัยนะฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะอ่านนะคะ
อืม
ในไลน์คืนนี้ก็ไม่ต้องนอนละเดี๋ยวจะกินกาแฟร้านน้อง
คืนนี้ไม่ได้นอนใช่ไหมแม่ออฟ
คือคืนนี้เราจะไม่ได้นอนนะฮะจะเราจะเอารายชื่อของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจ้ะ
ของพี่เสือนะฮะตอนนี้นะครับ
จากช่อง นะ
สามร้อยสิบห้าแล้วนะฮะตอนนี้ของพี่เสือพาไปนะฮะเด้งขึ้นมาสามร้อยสิบห้ารายชื่อนะฮะ
เดี๋ยวพี่นุนาเขียนชื่อใส่ปากกาไว้ก่อนนะคะ อ่าพี่สวายเดี๋ยวนุนาเขียนชื่อใส่ปากกาใส่
ร่วมบุญ
กับใส่ปากกาไว้ก่อนนะคะ ใส่สมุดไว้ก่อน
ครับลุงมาแล้วครับ เอฟ ซี นะครับ ลุงก็มาแล้วก็จะมาเขียนชื่อให้ เอฟ ซี ปาด
สามร้อยสิบเจ็ดแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะสามร้อยสิบเจ็ดรายชื่อ
อีหยังเนี่ย
บุญ
แล้วนะฮะ
ขบวนบุญ
รับได้อีกหนึ่งร้อยเก้าเก้าสิบสามหนึ่งร้อยเอ้ยร้อยแปดสิบสามนะครับ
โอ้ยคอยหูสิคอยกับบานูเขียนแต่ที่แรกแล้วอืม
ยังนี่ยังไม่หมดนะเอสชัย
ฮะ
ยังไม่หมด
อีกเหรอ
จ้ะยังไม่หมดเยอะเยอะเยอะ
โอ้ยดีนะที่ผมปิดไลน์ไว้ครับ ผมผมนี่ ตรงนี้ไม่เปิดไลน์
ไม่เมื่อกี้เด้งปึ้งปังปึ้งปังนี่เต็มแล้วเนี่ย
เนี่ยนี้เตียนโทรมาอยู่ไม่รับสาย
โอ้ยลุงมา ลุงมาค่ะ
แอด